พูดได้ว่าสิ่งหนึ่งครับที่คนไทยเนี่ยต่างหวาดกลัวครับไม่กล้าทำภายในเกมกลับกลายเป็นการพิมพ์ภาษาไทยครับภายในเกม Roblox ที่ตอนนี้ครับพิมพ์คำไหนก็ตามในเกม Roblox ครับโอกาสโดนแบนเนี่ย 50-50 ต้องใช้คำนี้นะครับเพราะว่ามีหลายคำไทยครับที่โดนแบนในเกม Roblox เนี่ยเยอะมากคุณจะเห็นคนโพสต์บ่นครับประเด็นเนี้ยบนกลุ่ม Facebook Roblox ไทยเนี่ยแทบทุกวันซึ่งสาเหตุนะครับมันเกิดจากอะไรกันแน่ในคลิปวันนี้ครับมีสรุปเรื่องนี้นะครับแต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้เนี่ยเช่นเคยครับใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook BadForm อันใหม่ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ข้อความปักหมุดนี้นะตอนนี้คนนะครับใกล้จะถึง400คนแล้วนะครับเป้าหมายคือ 1,000 คนนะตอนนี้นะครับ พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนความไปก่อนว่าเมื่อคลิปครั้งนู้นนะครับที่ผมเคยทำไปประมาณ5เดือนก่อนผมได้พูดถึงไปนะว่าทาง Roblox นะครับแกมีแบนคำไทยนะครับหลายคำมากเช่นคำว่าอ้วนคำว่า เกย์บ้างไรบ้างคือมีหลายคำนะครับที่ Roblox เนี่ยแกแบนไปซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมพูดไปนะว่ามันไม่มีข้อมูลชัดเจนนะว่าทาง Roblox ครับแกแบนคำไหนบ้างซึ่งมาถึงตอนนี้เนี่ยก็คำตอบนี้ครับยังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าโดยส่วนหนึ่งเลยคือจากภาพที่หลายคนแชร์มาครับในกลุ่ม Facebook ปัญหาข้อหนึ่งเลยคือ คนส่วนใหญ่ครับเขาไม่ค่อยถ่ายภาพแบบชัดเจนกันคือไม่ชัวร์ว่าคนที่โพสต์บ่น Roblox แบนเนี่ยพยายามรักษาหน้าตัวเองหรือเปล่านะเพราะว่าโดยส่วนมากครับเขาจะไม่ค่อยโพสต์ข้อความครบกันเอาจริงๆคือการแบน Roblox เนี่ยแกจะมีสไลด์ข้อความดูได้นะว่ามีคำไหนบ้างโดยส่วนมากครับ Roblox เนี่ยจะหยิบมาประมาณสัก 3-5 คำซึ่งคำที่โดนแบนจริงๆเนี่ยครับโดยส่วนมากนะจะมีแค่คำเดียวนะครับแต่ทาง Roblox แกไงแกหยิบมาหลายคำครับพอมองว่าบริบทนะครับมันคล้ายกันแต่จริงๆก็เนี่ยครับมันไม่ใช่เป็นแค่ว่าระบบ Roblox เนี่ยแกเมาเฉยๆครับแต่ถึงแม้มันจะเมานะครับแต่ว่ามันก็มีคำที่อยู่ในแบ็คลิสต์จริงๆนะครับที่ Roblox เนี่ยแกจับได้นะครับแล้วก็แบนคนที่พิมพ์คนนั้นซึ่งไอ้ปัญหาเนี้ยต้องบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่คนไทยเนี่ยคือเจอเยอะมากด้วยความที่ว่าไอ้คนโพสต์ก็ไม่โพสต์ภาพชัดเจนครับว่าคำไหนโดนแบนบ้างมันก็เลยมีเหยื่อครับที่โดนแบนแบบนี้เยอะขึ้นนะครับเรื่อยๆคนที่แบบโชว์ภาพชัดเจนก็มีนะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็มันยังมีคำที่โดนแบนนะครับเพิ่มเติมอยู่ดีคือคำโดนแบนในภาษาไทยเนี่ยมีเยอะมากซึ่งไม่ใช่แค่ไทยนะครับที่โดนแบนแบบนี้กันนะครับเพราะว่าฝรั่งก็ มีคนครับโดนแบนจากคำสุ่มๆเนี่ยแบบนี้เยอะเช่นกัน ซึ่งจากที่ผมค้นข้อมูลมานะครับบนตัวของ Google ก็ค้นพบนะว่าตัวของ Roblox ครับคือมันมีคนบอกกันนะว่าทาง Roblox เนี่ยแกมีการใช้ระบบตัวของ Community Zip Community Zip ครับเป็นระบบที่ตัวของ Microsoft นะคิดค้นขึ้นมานะครับใช้ในการที่ตรวจจับคำหยาบนะครับหรือว่าการ toxic การหาเรื่องการเหยียดครับภายในเกมครับโดยใช้ระบบ AI ซึ่งทาง Roblox ก็หยิบนะครับตัวของระบบ Community Zip นะครับมาใช้กับเกมตัวเอง คือฟังจากเกริ่นนำเนี่ยดูดีนะครับแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ครับกับภาษาไทยเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหปัญหาเยอะแยะมากมาย คือผมไม่ชัวร์ว่า Roblox แกใช้ยังไงนะครับเพราะว่า Community Zip เนี่ยผมไม่ชัวร์ว่าเขามีภาษาไทยไหมแต่ว่ามีคำไทยหลายคำมากครับที่โดนแบนนะครับจากระบบของ Community Zip คือผมก็ไม่ชัวร์ว่าทาง Roblox เนี่ยแกเอาภาษาไทยนะครับไปแปลภาษาหรือเปล่านะครับแล้วให้เขาตรวจหรือว่า Community Zip ครับตรวจเองนะครับเพราะว่ามันมีหลายคำมากครับที่ไม่น่าโดนแบนนะครับแต่ก็โดนแบนได้อย่างเช่นที่มีคนเคยโดนนะครับกับคำว่ายา ยาที่เนี้ยมันเป็นคำที่ภาษาไทยเนี่ยมันแปลได้2แบบนะก็คือยาที่รักษาครับกับยาที่ไม่ดีอ่ะแต่ว่าทาง Roblox เนี่ยแกมองว่าคำว่ายาครับคือสารเสพติดที่ไม่ดีอย่างเดียวเลยซึ่งสุดท้ายครับคำว่ายาเนี่ยเป็นคำเสี่ยงโดนแบนครับภายในเกม Roblox หรือคำว่าดำครับที่มันก็มีแบบว่าทั้งดำที่เป็นสีกับดำที่เป็นเหยียดแต่ว่าทาง Roblox แกมองว่าคำว่าดำครับเป็นคำว่าเหยียดนะครับคือตามความจริงเนี่ยครับก็ใช่ว่าทาง Roblox เนี่ยจะแบนทันทีนะครับเมื่อคุณพิมพ์คำเหล่านี้เพราะว่าส่วนใหญ่ครับจาก Community Zip นะครับมันจะมองจากบริบทว่าบริบทนะครับเป็นแบบไหนถ้ามันคล้ายคลึงครับกับบริบทที่ต้องห้ามครับก็โดนแบนครับภายในเกมตามระเบียบนะครับซึ่งถึงแม้ว่าคำเหล่านี้ครับจะเป็นคำที่อาจจะคลุมเครือครับแต่ว่ามันก็มีบางคำครับที่ไม่ได้คลุมเครือนะครับแต่ทาง Roblox เนี่ยแกน่าจะใช้ว่าเปราะบางอ่ะเพราะว่าถ้าเราพิมพ์ในเกมอื่นนะครับคำเหล่านี้ไม่โดนแบนนะแต่ถ้าพิมพ์ใน Roblox เนี่ยครับจะโดนอย่างเช่นคำว่าปัญญาอ่อนครับคำนี้เป็นคำที่เป็นเชิงดูถูกเป็นเชิงประชดด่าทอซึ่งถ้าพิมพ์ในเกมอื่นมันไม่โดนแบนนะแต่ว่ากับในเกม Roblox เนี่ยครับมีสิทธิ์โดนแบนได้นะครับข้อหาที่ เขาเรียกว่าดูถูกชาวบ้านหาเรื่องชาวบ้านตัวของ Community Zip ครับมองว่าคำนี้เป็นคำที่ไม่ควรพิมพ์ หรือคำว่าอ้วนที่ผมเคยพูดไปเมื่อคลิปครั้งก่อนคำนี้ครับทาง Community Zip มองว่าเป็นคำที่ดูเหยียดครับร่างกายคนอื่นอันนี้ก็ถือว่าแปลกดีเหมือนกันแล้วก็อันเนี้ยน่าจะเป็นคำหนึ่งที่คนไทยเนี่ยพูดกันเยอะมากแต่ Community Zip กลับมองว่า ไม่ควรพิมพ์ คือคำว่ากากครับที่โดนแบนนะครับในเกม Roblox คือคำนี้ต้องใช้ว่าเป็นคำต้องห้ามนะครับ ขึ้นชื่อคำใหม่แล้ว เพราะว่าคนไทยเนี่ยพิมพ์เยอะมาก แต่กลับโดนแบนครับกันหลายคนเลย เพราะว่าทาง Community Zip ครับไม่ให้ผ่านครับกับคำนี้ครับ คือจริงๆเนี่ยก็จะบอกว่าปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่แค่ Roblox อย่างเดียวเนาะ อยู่ที่ทางตัวของ Community Zip ด้วยครับที่มองคำหลายคำครับเป็นคำที่ไม่เหมาะสม คือปัญหาส่วนใหญ่ครับก็มาจากการที่ Community Zip ครับมันถูกใส่คำสั่งนะครับต้องห้ามคำเนี่ยแบบละเอียดเกินไป คือละเอียดเกินไปก็ไม่เชิงครับ เพราะว่าบางคำเนี่ยไม่น่าโดนแต่ก็โดนเนาะ คือเรื่องของกฎกติกาครับในแต่ละเกมนะครับมันต่างกัน คือถ้าคุณเล่นเกมไทยก็อาจจะกฎไม่ค่อยเคร่งเยอะ แต่ว่าเกม Roblox ครับเป็นเกมที่เล่นนะครับทั่วโลกทำให้กฎเนี่ยครับมันเคร่งกันแบบโหเคร่งสุดยอดอะ จนคนไทยหลายคนชอบบอกว่า Roblox เปราะบาง อันนี้ผมมองว่าไม่เกินจริงนะครับ เพราะว่ามันเปราะบางมากจริงๆ หลายคำครับเป็นคำต้องห้ามพิมพ์ไม่ได้ ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่มีคำชัดเจนนะครับในตอนนี้ครับ แต่ว่าจากที่ดูๆส่วนใหญ่นะที่ผมสำรวจมา คนที่โดนแบนครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่โดนแบนจากการพิมพ์คำดูถูก คำหยาบ คำว่าคนอื่นด่าทอพวกนี้ส่วนใหญ่ครับจะโดนนะครับในเกม Roblox ผมไม่นับสแปมนะครับ สแปมไม่เกี่ยวนะ อันนี้มันเป็นปัญหานอกเรื่องนะครับ โดยส่วนใหญ่ครับทาง Roblox เนี่ยจะแบนพวกคนที่ทะเลาะกัน คนด่ากัน คนดูถูกกัน ซึ่งตรงเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่คนไทยเนี่ยพิมพ์แบบนี้กันเยอะมาก ช่วงนี้คนไทยเนี่ยมีอาการหัวร้อนบ่อยมาก คือต้องบอกว่า แทบทุกคนนะครับ ผมเห็นบ่อยมากที่บ่นกันเยอะมากกับเรื่องนี้ แล้วก็จากภาพที่เห็นที่พิมพ์เนี่ยก็ไม่ใช่คนใจเย็นนะครับ เป็นคนที่ใจร้อนมาก ก็แนะนำนะว่าใครที่เล่นเกม Roblox ช่วงนี้ ใจเย็นหน่อยนะครับ อย่าไปพิมพ์ด่าชาวบ้าน อย่าหัวร้อน เพราะว่าคุณหัวร้อนปุ๊บเนี่ย จะโดน Roblox นะครับแบนเอาได้นะครับ จากตัวของระบบ Community Zip ที่ตอนนี้โอ้โห ต้องใช้ว่าน่ากลัวมากนะครับภายในเกมนะสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม